ว่ากันด้วยเรื่องของบันไดนะคะ หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าเออแต่ละลูกศรของบันไดเนี่ยมันเป็นยังไง หลังจากที่เราเปิดแคตตาล็อกแล้วหยิบบันไดออกมาเนี่ยถ้าเรากดมากกว่าน้อยกว่าก็จะเป็นการหมุนบันไดแบบนี้เลยนะคะวางลงไปคุณผู้ชมก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีลูกศรโผล่ออกมาแบบนี้ก็ไม่ยากนะ ถ้าจะบิดก็คือลูกศรตรงนี้ที่มีแกนกลางสี่เหลี่ยม ส่วนถ้าจะยืดขยายบันไดให้เป็น2 tile 3 tile ก็คือลูกศรข้างๆนะคะที่ไม่มีแกนกลางเชื่อมถึงกัน step ของมันก็คือเราจะต้องเลือกความกว้างก่อนแล้วค่อยหมุนเขาเพราะถ้าเราหมุนแล้วความกว้างเราจะเลือกไม่ได้แล้วนะคะ หลังจากหมุนเขามันจะมีลูกศรตัวใหม่โผล่ขึ้นมาก็คือตัวที่เป็นตัวแกนโค้งแบบนี้ และตัวที่มีแกนกลางลูกศรขึ้นลงแบบนี้แกนโค้งคือบิดปลายบันไดอยากจะให้ปลายบันไดไปทางซ้ายขวาหน้าหลังเราสามารถบิดได้แบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมดูง่ายๆเลยนะอยู่ปลาย step บันไดอย่างเงี้ยเราบิดไปทางไหนมันก็จะตามมือเราไปทางนั้น มาดูที่ลูกศรขึ้นลงนะคะ ก็ตามที่เขาบอกเลยค่ะ ถ้าเราดึงลงบันไดตรงนี้มันก็จะยืดยาวลงมาแบบนี้ ถ้าเราดันขึ้นบันไดมันก็จะสั้นขึ้นแบบนี้สำหรับเรานะ trick ง่ายๆนะคะคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมงงเนี่ยว่าเออแล้วเราจะวางอะไรดีให้ดูที่หัวบันไดด้านบนก่อนว่าเออชั้น2เนี่ยพอขึ้นมาอยากจะให้เขาอยู่ตรงไหนเราก็หมุนหัวเขาไว้แบบนี้ก่อนหลังจากนั้นก็เอามาวางที่ชั้น1แล้วค่อยดัดก็ได้แถมๆนะคะถ้าเราอยากจะวางบันไดบนชั้น2วางได้ค่ะเอาบันไดขึ้นมาชั้น2กดปุ่ม control ที่คีย์บอร์ดบันไดเขาก็จะหดลงไปอยู่ข้างล่างพอวางปุ๊บเขาก็จะมาอยู่ข้างล่างแบบนี้เลยไม่ได้มาอยู่ที่ชั้น2